อ่ะ เริ่มยัง
อ่า
ครับนี่คือวิธีการเด็ดผักนะครับ ที่จะใส่แกงกะทิ กะทิไก่ใส่หน่อไม้สดนะครับ ผักนี้ต้องต้องใช้ครับเนี่ยต้องมีเวลาว่างนะครับถึงจะทำได้ เพราะว่าการเด็ดเนี่ยมันต้องพิถีพิถันนะครับ เราจะปล่อยให้มันเด็ดอัน หนาๆไปด้วยนี่ไม่ได้ต้องค่อยๆเด็ดทีละใบเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเป็นขั้นตอนอ่อนๆเนี่ยเป็นทีละเม็ดเห็นไหมครับทีละช็อต แล้วต้องใช้เวลาจริงนะครับไม่ใช่ว่าเด็กแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ต้องใส่ใจและจดจ่อกับมันเนี่ยนะถึงจะได้ผักที่สวยงามนะครับ แล้วเวลาทำกับข้าวเนี่ยให้มันน่ากินเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม อ่าเด็ดนี่คือโดนเขาให้มาเด็ดให้นะครับที่จริงก็ไม่ค่อยอยากเด็ดหรอกพอดีเขาใช้นะครับปฏิเสธไม่ได้นะ ในบ้านก็ให้เด็ด ก็เลยเด็ดช่วยนะครับเดี๋ยวเขาไม่ทำให้กินเดี๋ยวก็อดอีก แต่ที่จริงแล้วทำใส่บาตรนะได้บุญร่วมกันเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะเรียนวิชาการเด็ด ใบผักอย่างนี้นะครับก็เรียนได้นะครับเรียนได้ตัวเองที่บ้านครับเนี่ยเอาดูแล้วก็เอาไปทำนะครับเด็ดแบบนี้ อย่ารีบร้อนครับค่อยๆใจเย็นๆเด็ดเนี่ยทีละนิด ทีละหน่อยนะครับ เด็ดเสร็จแล้วนี่ต้องล้างด้วยนะครับถ้าไม่ล้างเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะผักเนี่ยเราไม่เชื่อใช่ไหมครับว่าเราซื้อมาจากตลาดเนี่ย หรือว่าจะขอใครมาก็แล้วแต่เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันโดนอะไรมาบ้าง นะครับโดยเฉพาะมลภาวะในปัจจุบันเนี่ยอากาศมันเป็นพิษ น้ำฝนก็เป็นฝนกรดนะครับตกลงมาใส่เนี่ยเรียกท้องเสียได้ง่ายๆนะครับเนี่ย เด็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต้องล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างดีนะครับเนี่ยต้องใส่กระมังนะครับกระมังอย่างดีใส่แล้วก็ล้างให้น้ำมันแช่ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแช่น้ำยังไงครับเนี่ย นี่ครับเราต้องเปิดก๊อกน้ำก่อนนะครับ เปิดก๊อกน้ำเอามือมือขวาและมือซ้ายก็ได้ที่เราถนัดนะครับเราก็ซาว ซาวล้างนะครับเนี่ยเพื่อจะได้เอาชำระคราบต่างๆออกนะครับเนี่ยครับล้างเสร็จนี่ก็ เปิดแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยก็คือหม้อเห็นไหมครับหม้อเพิ่งทำ น้ำแกงเรียบร้อยใส่หน่อไม้แล้วเนี่ยเราก็รอจะเอาผักใส่เมื่อมันไก่สุกนี่แกงใส่ไก่นะครับ ก็อันนี้มันทำไม่ยากหรอกถ้าอันใดมีจิตใจจดจ่อก็ทำได้ครับ นะ โอเคนะครับจบหลักสูตรวันนี้ครับ